คุณหมอถามว่าเป็นคนอดทนเก่งไหมคะ
เก่งครับ เมื่อกี้
잘 참으세요
หัวแรกเมื่อกี้เจ็บแล้วบ่ครับ เจ็บสุดบ่
อันนี้ 이거 제일 아픈 거예요? อันนี้เจ็บสุดแล้วค่ะหัวแรก
อืม
เจ็บไหม
ตอนนี้จะไม่ค่อยเจ็บ
หัวแรกไม่เจ็บเลย
เจ็บไหม
이거
เฉยๆ
별로 안 아프다고 하세요.
เห็นฉากนี้อยู่ดีๆ เพลงอาภาพรก็แวบเข้ามาในหัวจ้า
รูปหล่อถือเข็มเดินมา และโชว์เข็มมาฉีดยา ทำตาแล้วจะฉีดตรงนั้น แล้วทำตาแล้วจะฉีดตรงเนี้ย ทำตาแล้วจะจิ้มตรงนั้น แล้วทำตาแล้วจะจิ้ม
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับตันหยง NY สายเกาอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาลุงหนุ่ยมาทำสวยนะคะทำหล่อนะคะ ที่ ลีเอนจางคลินิกนะคะ เป็นคลินิกเกาหลีนะคะ เรามาทำที่สาขาอินชอนนะคะ เราออกจากหยอกมาแล้วก็จะมาเจอนี่นะคะ ABC Mart นะคะ ที่ขายรองเท้านะคะ โอเค ตึกก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ขึ้นไปตรงนี้เลยค่ะ ขึ้นลิฟต์ไปประตูตรงนี้เลยนะคะ เป็นยังไงคะลุงหนุ่ยวันนี้ รู้สึกตื่นเต้นหรือเปล่า
ตื่นเต้นนิดหน่อยครับ ว่าจะโดนเข็มแทงตา นี่นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับ ตีนกามันจะหายไปไหมครับเนี่ยตีนกา
นี่ลุงหนุ่ยจะมาลบเลือนริ้วรอยตีนกานะคะ
ลบเลือนริ้วรอยนะครับ ตีนกานะครับผม
ว่ามันจะหายไปไหมเอ่ยรอติดตามชมนะคะ
เราติดตามชมกันนะครับ
ตื่นเต้นนะคะ ขึ้นไปข้างบนเลยนะคะ ตอนนี้เราถึงข้างบนแล้วนะคะ อยู่ที่ชั้น 7 นะคะลีเอนจางคลินิกนะคะ เราถึงแล้วนะคะ เราก็นัดจองคิวไว้แล้วด้วยค่ะ เวลาใครจะมาก็จองคิวที่เพจได้เลยนะคะ แจ้งสาขาด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปหาพี่ล่ามกันเลยนะคะ เข้ามาที่คลินิกแล้วก็กรอกชื่อกรอกประวัติของเรานะคะ เป็นลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ก็กรอกไปเลยนะคะ
갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야.
ตื่นเต้นนะคะ ใกล้จะเข้าไปทำละ เพราะว่าเป็นครั้งแรกนะคะที่ทำพี่หนุ่ยเคยฉีดโบท็อกซ์มาแล้วเนาะครั้งนั้นตรงหน้าผากแต่ไม่ได้ทำที่นี่นะคะ <laughs> ทำมานานละ แต่ของหยง เพิ่งทำครั้งแรกนะคะ ตื่นเต้นตื่นเต้น ใกล้จะถึงคิวแล้วนะคะ
เฉยๆครับ
ไม่ตื่นเต้นเหรอ
ไม่ตื่นเต้น
กลัวเจ็บเขายังกลัวเจ็บ ว่ายังไม่เคยทำสักครั้งนะคะ
พี่เฉยๆ
โอเคค่ะ เรา ถึงคิวแล้วเราจะเข้าไปแล้วนะคะ
오늘 슈링크 하시기로 했죠?
วันนี้เราจะทำ Hifu ใช่ไหมคะ
ค่ะ
얼굴에 탄력이 좀 고민이셨어요?
ปกติแล้วเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องความหย่อนยานขาดความกระชับถูกไหมคะ
ค่ะ
มีปัญหาตรง
ช่วงหางตา
โยกีนุนกาพุยกาเชคุมินเซ
눈가 주름이 가장 신경 쓰이세요?
네
오늘 턱 라인이라든지 요쪽은 한번 잠깐만 볼게요, 제 가.
เดี๋ยวขอดูถอดแมสแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวดูกระจก
조금 더 갸름해지는 느낌도 생 기실 거고,
ค่ะ ถ้าหากว่าเราทำ Hifu และช่วงกรอบหน้าเราจะรู้สึกว่ามันเรียวขึ้นนะคะ
네, 그리고 탄력이 생기니까 더 쫀쫀해지실 거예요.
ก็คือมันเพิ่มความกระชับให้แล้วก็จะรู้สึกว่ามันดูเต่งตึงอะค่ะ
ค่ะ
눈가 쪽은 주름이 많이 있진 않으신데,
เป็นคนที่ไม่ค่อยมีริ้วรอยบริเวณหางตานะคะ
นะคะ
예, 눈가 피부도 쫀쫀해지면은 주름이 더 깊어지는 거를 방지할 수 있어요. 예방할 수 있어요.
ค่ะ เมื่อกี้คุณหมอก็ได้อธิบายว่าถึงประมาณว่าถึงแม้ว่าเราไม่ค่อยมีริ้วรอย แต่ว่าก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่เป็นช่วยป้องกันไม่ให้ริ้วรอยมันลึกกว่าเดิมนะคะ การทำ Hifu นี้
ค่ะ
เดี๋ยวขอถอดแมสแป๊บนึงนะคะ
네, 누구나 이게 탄력이 조금 떨어지면은 살짝 내려와서 조금 처져 보이는데 그게 좋아지실 거예요.
ค่ะก็คือคนที่ขาดความกระชับนะคะ ผิวเราก็จะหย่อนยานแล้วก็จะตกลงมาส่วนใหญ่จะตกลงมาด้านล่าง แล้วก็จะดูเหมือนแบบ ใช่ค่ะจะประมาณนั้นนะคะ แล้วก็มันการทำ Hifu มันก็จะช่วยเรื่องนี้นะคะ ช่วยเพิ่มความกระชับตรงนี้ให้นะคะ แก้ปัญหาเรื่องความหย่อนยานนะคะ แล้ววันนี้เราจะฉีดโบท็อกซ์ของเยอรมันนะคะ ซึ่งตัวนี้มันจะมีข้อดีก็คือมันจะไม่มีอาการดื้อยานะคะ เดี๋ยวใส่แมสด้วยนะคะ เดี๋ยวใส่แมสได้นะคะ
รอยาชาก่อนนะคะ สู้ๆค่ะ
เราจะทำ Hifu หรือเราจะรู้จักกันอีกหนึ่งคือ Hifu แต่ที่นี่เครื่องจะชื่อชูลิ้งนะคะ เป็นเครื่องช่วยเน้นยกกระชับและสร้างคอลลาเจนให้ผิวนะคะตัวนี้ แล้วก็ส่วนคุณอนุชาติก็เช่นกันนะคะ การทำ Hifu นะคะ ก็คือเราสามารถที่จะบำรุงดูแลได้ช่วงแรกๆนะคะ เราจะสามารถทำได้เดือนละครั้ง อันนี้ก็คือแนะนำนะคะ เดือนละครั้งมันจะดีมากๆ มันจะแบบไม่ให้ผิวเราหย่อนยานมาก แล้วก็ข้อห้ามระหว่างหลังจากที่ทำ Hifu แล้วนะคะ ก็เรื่องอาหารก็ไม่ได้เว้นอะไรมาก เพียงแค่การดื่มเหล้า การดูดบุหรี่ การเข้าอบซาวน่าร้อนๆ แล้วก็การออกกำลังกายหนักๆนี่เว้นไว้ก่อนนะคะ 1 อาทิตย์นะคะ เพราะว่าการทำ Hifu มันก็จะระบมนิดนึง ก็จะเจ็บๆอยู่บางท่านก็เป็นเดือนระบมอยู่นานเป็นเดือนก็มีก็แล้วแต่สภาพผิวของแต่ละคนนะคะ ก็ไม่เหมือนกันนะคะ ตัวนี้ก็ให้เว้นไว้ก่อนนะคะ 1 อาทิตย์ ส่วนอาหารเรื่องอื่นก็สามารถทานได้ปกตินะคะค่ะ เดี๋ยวเราจะรอ ช่วงยาชาสักประมาณ 20 นาทีก่อนนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ช่วงนี้เป็นโควิดนะครับ ก็เลยต้องได้ใส่แล็บ
ช่วงโรคระบาด
มาตรการโควิด ช่วงโรคระบาดนี่ ใส่แล็บไป
ใส่แมสไว้นะคะ
สู้ๆนะครับ
สู้
เห็นฉากนี้แล้วหิวหิวนะคะ เหมือนเครปญี่ปุ่นเลยค่ะ
ตื่นเต้นไหม ตอนนี้คุณหมอมาแล้วนะคะ
ค่ะ อันนี้ก็จะเริ่มเป็น หัวที่สองนะคะ นี่ก็จุ่มเถอะ
아니, 덜 아파요.
อันนี้หัวที่สองจะไม่เจ็บเท่าหัวแรกนะคะ
들어가는 깊이랑 강도가 좀 더 약한 거예요. 이건 얼굴 전체적으로.
หัวแรกเจ็บแล้วเปล่าครับ
ค่ะ หัวแรกเจ็บค่ะ หัวที่สองจะไม่ค่อยเจ็บเพราะว่าหัวแรกอ่ะมันจะไปแค่ชั้นผิวด้านบน ทีนี้ก็จะลึกเข้าไปกว่าเดิมนะคะ ตัวนี้จะคือลึกเข้าไปอีกชั้นหนึ่งนะคะ
지금 참을만 하신지 괜찮으세요?
คุณหมอถามว่าเป็นคนอดทนเก่งไหมคะ
เก่งครับ เมื่อกี้
ใช้ช่องมือสี
หัวแรกเมื่อกี้เจ็บแล้วเปล่าครับเจ็บสุดบ่
ไม่
อันนี้ 이거제일아픈거예요
네, 제가
อันนี้เจ็บสุดแล้วค่ะหัวแรก
เจ็บไหม
ตัวนี้จะไม่ค่อยเจ็บ
หัวแรกไม่เจ็บเลย
เจ็บไหม
이거
เฉย
별로 안 아프다고 하세요.
다행이에요. 시작할게요.
ค่ะเริ่มแล้วนะคะ
หัวแรกจะเจ็บกว่าหัวที่สองแต่ว่า ลดลงแบบไม่เจ็บนะคะ
คือปริมาณช็อตยิ่งเพิ่มมากขึ้นจะช่วยกระตุ้นคอลลาเจนได้ดีค่ะตัวนี้ เพราะฉะนั้นก็เราก็จะแนะนำลูกค้าตามสภาพผิวของแต่ละคนนะคะ
ค่ะ
ว่าคนไหนควรที่จะทำกี่ช็อตอะไรอย่างนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนใหญ่อายุประมาณ30ปลาย30ถึง40 50ก็ใช้เป็น400ถึง500ค่ะ
ค่ะ
คนที่อายุมากกว่านั้นก็จะใช้แต่มันจะเจ็บนิดนึงเพราะปริมาณช็อตมันเยอะ
ค่ะ
นอกจากเราจะมาทำบ่อยๆเอา แต่ถ้าคนไม่ค่อยมีเวลาก็บางทีก็จัดไป
ค่ะ
เยอะๆ
นี่เสร็จแล้วนะคะ Hifu นะคะ เดี๋ยวเราจะย้ายไปที่ห้องฉีดนะคะ เจ็บไหม รู้สึกเจ็บไหม
ไม่ มันจะมีไอ้ช็อตแรกจะเสียวๆตรงกำกามนิดนึง
นิดนึง มันใกล้กระดูก
ใช่ นี่ครับ กำลังทำความสะอาดยาชาอยู่นะครับ
เจลใสๆแงมแงมแงมน่ากินจังเลยจ้า มีไม้พายด้วยเหมือนทำเครปญี่ปุ่นเลยอยู่เลยค่ะ แงมแงมแงมหิวหิวหิว
시작할게요.
เริ่มแล้วนะคะ
똑같은 강도로 받아도 더 아픈 사람이 있고 더 안 아픈 사람이 있어요.
คุณหมอบอกว่าก็คือ ถึงเราจะใช้ระดับของเครื่องเท่ากันแต่ละคนจะเจ็บจะมีความรู้สึกเจ็บแต่บางคนก็จะไม่รู้สึกเจ็บนะคะ
하고 나면 바로 오늘 봐도 좀 갸름해 보이기도 할 거고요.
วันนี้ก็จะหลังจากที่ทำแล้วเราก็จะรู้สึกว่าหน้าเราอ่ะมันเล็กขึ้นมันรู้สึกเรียวขึ้นนะคะ
제일 효과 좋은 거는 3, 4주 정도 뒤에요.
แต่ถ้ารอผลเต็มที่เลยประมาณ3 อาทิตย์ถึง1 เดือนนะคะ
รอบนาฬิกาครับ
เห็นฉากนี้อยู่ดีๆ เพลงอาภาพรก็แวบเข้ามาในหัวจ้า
ตาเห็นหมอ รูปหล่อถือเข็มเดินมา แล้วเขาเอาเข็มมาฉีดยา ทำตาแล้วจะฉีดตรงนั้นแล้วทำตาแล้วจะฉีดตรงเนี้ย ทำตาแล้วจะจิ้มตรงนั้น แล้วทำตาแล้วจะจิ้ม
เป็นยังไงบ้าง ความรู้สึก
นิดหน่อย <laughs> แต่ตรงนี้ไม่ค่อยเจ็บ
อะไรนิดหน่อย
ตรงขอบตา
อาจจะเจ็บก็เจ็บช็อตแรก
เจ็บจุดแรก นิดนึงค่ะ
กรอบหน้ากรอบหน้าเขา
เป็นห้องเมคอัพนะคะ ทำเสร็จก็มาแต่งหน้าได้นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับเราทำ Hifu นะคะ 300 ช็อต แล้วก็มีโบท็อกหางตาด้วยนะคะ เป็นโบท็อกของเยอรมันนะคะ หยงเพราะว่าหยงเป็นคนขี้เจ็บนะคะ ก็เจ็บนิดหน่อยนะคะ เจ็บช่วงบริเวณตรงกระดูกนะคะ ตรงบริเวณขอบตาก็ไม่เจ็บเลยนะคะ
เสร็จแล้วนะครับผมทำ Hifu กับโบท็อกเยอรมัน ไม่เจ็บเลยนะครับ มันมียาชาช่วยนะครับ
ไม่เจ็บเลยค่ะ
มันก็จะ มีความรู้สึกจี๊ดๆตรงกรามนี่นิดหน่อย เวลาช็อตแรก ช็อตที่2ก็จะไม่รู้สึกอะไรเลย โอเคครับ ใครอยากสวยอยากหล่อก็มา ลีเอนจางคลินิกนะครับ สาขาไหนก็ได้นะครับ
ค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ ทำเสร็จไปแล้วนะคะ
ทำเสร็จไปแล้วครับ แต่ว่าต้องร
ตึงๆนะคะ
ประมาณ 2-3 อาทิตย์นะครับ มัน
จะเห็นผลนะคะ
จะเข้ารูปจะเห็นผลนะครับ
ลุงหนุ่ยก็เห็นได้ชัดเจนแล้วนะตอนทำเสร็จใหม่ๆ หน้าอ้วนๆก็ บางลงนะคะ
นี่นะครับ รอยเข็มโดนไปประมาณ 5-6 เข็มนะครับ ตรงนี้ นี่
ตึงๆนะ ลุงหนุ่ยบอกไม่เจ็บเลยนะคะ แต่ว่าหยงเป็นคนขี้เจ็บ
ไม่เจ็บครับ
หยงก็จะเจ็บนิดนึงนะคะ
เพราะว่า เขามียาชาทาเนาะ ไม่เจ็บเลย แต่มันก็จะมีเสียวๆตรงคางตรงที่เนื้อเราบางๆ
ตรงหน้าบางๆมันก็จะเจ็บหน่อยนะคะถ้ามีแก้มเยอะๆเนี่ยตรงนี้ไม่เจ็บเลยนะเนี่ย
ตรงนี้นะครับ
ถ้าแก้มเยอะๆ
มาเกาหลีแล้วต้องให้ถึงเกาหลีนะครับผม ต้องไปศัลยกรรมนะครับ
<laughs> ใช่ค่ะ Lienjang เป็นตัวเลือกหนึ่งเลยนะคะ ในเกาหลี มีล่าม
เรียนจัง
เยอะนะคะ แล้วก็พี่ล่ามก็ให้คำปรึกษาดีมากๆเลยนะคะ ก็ลองแวะเข้าไป สอบถามในแฟนเพจของ Lienjang ไทยแลนด์ได้นะคะ Lienjang พลาสติกไทยแลนด์ ก็เดี๋ยวเราขึ้นไว้ให้หลังคลิปนะคะ
ครับ
ไปใช้บริการได้ค่ะ ใจดีค่ะ
สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม
ค่ะ เจอกันใหม่
คลิปหน้า
ในคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวอีกรอบนะคะ ว่าหลังทำไป1เดือนมันจะเป็นแบบไหนนะคะ เดี๋ยวเรามารีวิวให้ดูนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
NYสายเกาหยอกหยอก
หยอกหยอกพาทำศัลยกรรม ตอนนี้ Lienjang ที่เกาหลีมี 6 สาขานะคะ แต่ว่าที่มีล่ามประจำอยู่ก็จะมีอยู่ 4 สาขานะคะ
ได้แก่สาขาคังนัม ฮงแด เมียงดง แล้วก็อินชอนนะคะ ที่มีล่ามประจำ สำหรับแผนกศัลยกรรมนะคะ ก็จะมีอยู่ที่สาขาคังนัมที่เดียวนะคะ ซึ่งทางโรงพยาบาลก็จะแยกหมอตามความเชี่ยวชาญแต่ละแผนกนะคะ ปลอดภัยหายห่วงได้เลยจ้า ช่องทางการติดต่อก็มีดังนี้นะคะ สามารถทักไปสอบถามหรือติดตาม โปรโมชั่นต่างๆของทางคลินิกได้นะคะ
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는.